สวัสดีครับผมอยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับพังสมหญิงพังส้มโอนะครับวันนี้นะครับก็จะ ขออนุญาตนะครับผมนะครับมา บอกแม่แม่ เอฟ ซี นะครับทุกท่านเลยนะครับเนื่องจากว่าน้องสมหญิงกับพี่ส้มโอของเขานะครับวันนี้ น้องนะครับผมได้ท้องเสียนะครับผมนะครับ ถ่ายท้องนะครับผมทั้งสองเชือกเลยนะครับพร้อมกันนะครับเดี๋ยวก็จะพานะครับต้องขออนุญาตนะครับผมกับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พาน้องนะครับผมมาอยู่ที่ป่าเลยนะครับวันนี้นะครับเพราะว่านะครับอยากให้น้องนะครับผมกินพวกรากไม้กิ่งไม้นะครับเพื่อจะให้ มีนะครับ อาหารอยู่ข้างในนะครับ วันนี้นะครับก็เลยพาน้องนะครับผมมาอยู่ในป่านะครับตรงที่ ที่ของพ่อควานเองนะครับ ตรงนี้นะครับผมเป็นที่ของอที่เขาบุกเบิกใหม่นะครับโอ้ที่สวยเลยนะครับปลูก ปลูกหญ้าไว้ให้กับช้างนะครับผมนะครับ แต่ของพ่อควานนะครับนู่นครับจะเป็น ที่ของพ่อควานนะครับก็จะ ที่ยังไม่ได้ทำนะครับนู่นนะครับ เป็นป่าอยู่เลยนะครับป่าทึบอยู่เลยนะครับ <laughs> ตลอดแนวเลยนะครับที่ยังไม่ได้ทำนะครับเป็นของพ่อควานเองนะครับ ประมาณสี่ไร่เนาะนะครับ <laughs> ยังไม่มีคะแนนนะครับผมที่จะบุกเบิกนู่นนะครับ ก็จะมีรถไถดันอยู่ตรงนู้นนะครับโอ้เขามีคะแนนบุกเบิกนะครับที่เนาะนะครับเดี๋ยวก็จะพานะครับมาดูนะครับพี่ส้มโอนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตนะครับผมกับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พาน้องนะครับผมมาอยู่ในป่านะครับ โอ้น้องอยู่ในบ้านสองวันนะครับ วันนี้ก็พามาดูนะครับ พี่ส้มโอของเรานะครับอยู่ในป่านะครับ อยู่ตรงไหนเนาะนะครับนี่ โอ้เหนื่อยครับเหนื่อยนะครับน้องนะครับผมนะครับเป็นเป็นตอนเย็นเมื่อวานนะครับโอ้เห็นแล้วนะครับนี่ โอ้เดินออกมาเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับพี่ส้มโอของเรานะครับก็จะอยู่ข้างในนะครับกินกิ่งไม้อยู่นะครับกิ่งกิ่งไม้นะครับโอ้ออกมาเร็ว คนสวย อืมครับออกมาแล้วนะครับเอาเสียงหน่อยลูก มีเสียงไหมนะอาปากรอนะครับ <laughs> หิว เสียงหน่อยเร็ว เสียงดังๆหน่อย สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยเร็วเสียง ส้มโอเสียงดังหน่อยเร็วเสียง เสียงอยู่ไหนเสียงก่อน เสียง เสียงละ เสียง เสียง เสียงหน่อยเสียง เออ นี่น้องไม่ อ่าถ่ายออกมานะครับผมเหลวนะครับเป็นน้ำนะครับพอดีพ่อควานนะครับก็ได้ไปขอยานะครับกับคุณหมอนะครับอ่าทางโครงการนะครับสวนสัตว์นะครับก็ได้ อ่าหมอได้ให้ยามานะครับให้ทานนะครับแล้วก็ อ่าพ่อควานนะครับก็ได้ใส่นะครับกับกล้วยให้แล้วนะครับผมนะครับให้กับ อ่าพี่ส้มโอนะครับแล้วก็น้องสมหญิงของเรานะครับ วันนี้อยู่ป่านะครับเดี๋ยวก็ประมาณสี่โมงนะครับพ่อควานก็จะเอาลงไป ที่บ้านเนาะนะครับเดี๋ยวก็จะพา น้องสมหญิงนะครับพาไปดูน้องสมหญิงก่อนนะครับตอนนี้ก็ดูพี่ส้มโอเนาะนะครับอยู่ในป่าเลยนะครับ ก็ต้องขออนุญาตด้วยเด้อนะครับวันนี้ก็จะพาน้องนะครับผมมากินใบไม้กินล่างไม้เนาะนะครับ เดี๋ยวก็จะพานะครับไปดูน้องสมหญิงนะครับว่าอยู่ตรงไหนเนาะนะครับนี่ อาจจะหากิ่งไม้กินแบบนี้นะครับพี่ส้มโอของเรานะครับ นี่ <laughs> นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับน้องสมหญิงกันเลยนะครับ นะครับวันนี้นะครับพ่อควานนะครับก็จะขอหยุดการไลฟ์สดป้อนอาหารช้างออนไลน์นะครับเนื่องจากว่าน้องไม่สบายเนาะนะครับ ก็ต้องขอโทษแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยเด้อนะครับ <laughs> พ่อควานนะครับก็ได้เตรียมอาหารนะครับทุกวันเลยนะครับอยู่ที่สามสิบตะกร้าเลยนะครับแต่เมื่อวานนะครับเราได้ <laughs> ได้หกตะกร้าเนาะนะครับโอ้โห โอ้เดี๋ยวนี้ยากนะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมนะครับโอ้เหนื่อยนะครับไม่รู้จะทำยังไงเนาะนะครับเดี๋ยวพาไปดู น้องสมหญิงกันก่อนนะครับ อืมมาแล้วครับ ไปหาพี่ส้มโอนะครับเพิ่งมาแล้วก็มาหาน้องสมหญิงกันนะครับ อันนี้เป็นป่านะครับเป็นที่ของพ่อควานเองนะครับสี่ไร่นะครับ ที่ยังไม่ได้บุกเบิกนะครับ <laughs> เพราะว่านะครับไม่มีคะแนนนะครับผมที่จะบุกเบิกปลูกหญ้าไว้ให้กับน้องนะครับผมพ่อควานนะครับ เพิ่งรู้นะครับว่าอ่า พ่อควานนะครับว่ามีที่อยู่ตรงนี้นะครับของนะครับของอ่า ของอ่าคุณพ่อคุณแม่นะครับผมที่อ่าทิ้งไว้ให้กับพ่อควานนะครับ เนาะ ก็ เพิ่งมีคนบอกเนาะนะครับว่าอ่าทางพ่อควานก็มี อ่าที่อยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ นี่นะครับน้องสมหญิงของเรา นี่นะครับรอยกิ่งรอยกินนะครับ นี่ กินจะเปลือกไม้นะครับอ่าน้องส้มสมหญิงของเรานะครับ นี่นะครับที่น้องเอาลงมากินนะครับ เพราะว่าน้องได้ถ่ายท้องนะครับ ถ่ายท้องนะครับเป็นพยาธิออกมาด้วยนะครับ อ่าทั้งสองเชือกเลยนะครับเป็นพร้อมกัน <laughs> โอ้ นะครับนี่น้องสมหญิงของเรานะครับ นี่กำลังกินอยู่เลยนะครับ นี่ กิน นี่กินรากไม้นะครับ โอ้อยู่ในป่านะครับผม อ่าทุกที่นะครับน้องก็จะอยู่แต่ในบ้านนะครับอ่าพอดีนะครับน้องไม่สบายนะครับพ่อควานก็เลยนะครับ เอามากินรากไม้นะครับกิ่งไม้นะครับเปลือกไม้บ้างเนาะ เพื่อจะเป็นยานะครับไปบำรุงนะครับอ่าข้างในนะครับ นี่นะครับต้นที่น้องกินนะครับต้นนี้นะครับผมสองสามต้นนี้นะครับนี่ โรยเนี่ย ที่น้องจะกินนี่แบบนี้นะครับกินเปลือกนะครับเป็นเปลือก เปลือกที่น้องจะกินนะครับ เสียงหน่อยเสียงหน่อยขอบคุณค่าก่อน เสียง เสียงหน่อยเร็ว เสียง เสียงก่อน เสียง โอเคนะครับ นี่นะครับน้องก็จะกินนะครับที่พ่อควานแกะตรงนี้นะครับเนี่ย โอ้น้องสมหญิงของเรานะครับโอ้โอ้โอ้ <laughs> วันนี้ต้องขออนุญาตด้วยเด้อนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับเอาน้องนะครับมาอยู่กันในป่านะครับน้องก็จะมาหากินนะครับกิ่งไม้ นะครับอ่ารากไม้เนาะนะพอเผื่อได้เป็นยานะครับ โอ้นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ วันนี้นะครับพ่อควานนะครับก็จะขอแจ้งนะครับว่าพ่อควานนะครับก็จะขอหยุดการไลฟ์สดนะครับวันนี้นะครับสักหนึ่งวันเนาะนะครับเพราะว่านะครับน้องทั้งสองเชือกนะครับไม่สบายนะครับ อ่าถ่ายท้องนะครับผมพร้อมกันเลยนะครับโอ้ นะครับก็หลายวันแล้วนะครับพ่อควานนะครับไลฟ์สดนะครับก็ขายผลไม้อ่าไม่ค่อยได้เลยนะครับไม่ได้เลยเนาะนะครับ ก็ฝากนะครับผมฝาก ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะครับช่วยเป็นกำลังใจนะครับให้กับครอบครัวนะครับนี่จะกินไม้แล้วครับผมนี่จะเอาไม้ลงมากินนะครับ นะครับโอ้หักแล้วนะครับผมนี่ นี่ อ้าวได้แล้วนะครับน้องสมหญิงของเราได้แล้วได้กินนะครับ นี่นะครับ <coughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพ่อควานด้วยเด้อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะนะครับผมนะครับก็อย่าลืมนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับให้กับพ่อควานด้วยนะครับ วันนี้นะครับหยุดหนึ่งวันนะครับเนื่องจากว่าน้องไม่ค่อยสบายนะครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับนะครับ สวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ